มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบูชพัดลมอีกแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมขนาด 16 นิ้วนะ ตัวนี้ ผ้าสักหลาดอะถอดออกมาแห้งครับ นิดเดียว ตัวนี้ครับ ผ้าสักหลาด นี่ อันนี้มาจากโรงงานครับ รุ่นนี้นี่แหละเป็นกะโหลกเหล็ก ผ้าสักหลาดเขาจะใส่มาบ่เยอะ มา อันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น จะใส่สำลีแทนผ้าสักหลาดครับ ปึ๊บ ใส่บูชเข้าไปก่อน อันดับแรก วางบูชไป ตัวนี้คือผมใช้สำลีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเนี่ย เป็นสำลีก้อน สำลีฝ้ายอย่างดีเลยตัวนี้ นี่ผมก็จะมาฉีก เหมือนเดิม ของเรานี่มันสายสำลีอยู่แล้ว ฉีก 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 ใส่แบบนี้เลยครับ นี่ ใส่แบบนี้เลย ปึ๊บ พกลงไปแบบนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้เลยครับ หยอดน้ำมันลงไป ใส่น้ำมันเข้าเยอะๆ เลยครับ น้ำมันไปเลย ไม่ต้องห่วง มันชุ่มๆ เลยครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ นี่ แบบนี้เลย น้ำมันชุ่มๆ ไปเลย ที่สปริงล็อกบูช ชุ่มๆ เลย คือเราอัดบูชเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ กดเขี้ยวอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็จะโผล่ออกมาแบบนี้ครับ สำลี ไม่เป็นไร เราก็ฉีกออกเลยครับนี่ ฉีกออกไปเลย ฉีกออกไปเลยครับนี่ ถ้ามันเศษออกมาแบบนี้ครับ เราฉีกออกไปเลย พออัดเสร็จแล้วเห็นไหม ผ่านแล้วครับ นี่ผ่านแล้ว นี่ก็ฉีกออกเลย ฉีกออกไปเลยครับ แบบนี้เลย น้ำมันมันก็จะขังอยู่ในตัวบูชตัวนี้แหละครับ เยอะเลยล่ะ ใช้สำลี นี่เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน